มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกประมาณสักสามสิบกว่าล้านคน นะครับ ก็เกือบเกือบครึ่งประเทศ ไม่เพิ่มขึ้นนะครับนะครับผู้ที่ติดเชื้อคงจะรองรับไม่ไหวนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายสมชายคล้ายทับทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคล ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคณะทำงานจากภาคเอกชนเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้คณะทำงานได้ให้การติดตามการสร้างการรับรู้แก่ประชาชนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า การรณรงค์สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากาดไม่ตกการรักษาระยะห่าง การจัดเตรียมสถานกักกันตัว โรงพยาบาลเกษตรวิสัย ที่ใช้เป็นสถานที่กักกัน รองรับผู้กักกันจำนวน สิบสาม ห้อง จำนวน สิบสาม คน เป็น Local Quarantine ของจังหวัดร้อยเอ็ด การเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยง แรงงานต่างด้าวจากประเทศเมียนมาที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนายชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้กำกับให้ส่วนราชการทุกส่วนรณรงค์วัคซีนประจำวันป้องกันโควิด สิบเก้า วัคซีน ดี เอ็ม เอช ที D Social Distancing เว้นระยะห่าง M Mask สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้านอยู่ในพื้นที่สาธารณะ H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ และ T Testing การตรวจเร็วรักษาเร็ว ควบคุมโรคได้เร็ว
จะอยู่ที่สี่แสนใหม่ของเราก็เริ่มลดลงแล้วก็เคสที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่ช่วงหลัง ถ้ามาดูข้อมูลผู้เดินทางเข้าประเทศอาเซียนอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการ เก้าจุดสอง นะคะแล้วก็อยู่ในระดับปานกลางนี้ร้อยละ หกสิบห้าจุดหก นะคะในส่วนของความเชื่อก็ให้ผลลบทุกรายแต่กลุ่มที่เรายังเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้กันสถานที่กักกันโรคนะคะว่าจะต้องเข้าเกณฑ์มาตรฐานอะไรบ้างเราก็จะมีคณะกรรมการในระดับจังหวัดที่จะไปตรวจสอบให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานนะสุดท้ายจะต้องมีการกำกับติดตามและก็ประเมินผลนะคะในส่วนของการบริหาร
บนถนน นะครับ ก็เห็นพี่น้องเขาใส่หน้ากาก
การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนนะครับ ซึ่งการ ประชุมหารือของคณะทำงานชุดนี้ เป็นครั้งที่หนึ่ง นะครับ ตามคำสั่ง ที่สามศูนย์
จังหวัดร้อยเอ็ดติดตามสถานการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชน นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดมอบหมายให้นายเจนเจตเจนนาวินปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานประชุมการติดตามสถานการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนณห้องประชุมพระเวสสันดรชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายสนองดลประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม นายเจนเจตเจนนาวินปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่าด้วยปัจจุบันพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้ปรากฏการชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนอย่างต่อเนื่องซึ่งอาจกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รวมทั้งการกระทำผิดกฎหมายของกลุ่มมวลชนที่ออกมาเคลื่อนไหวจึงได้มีการประชุมเพื่อวางแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยแนวทางการดำเนินงานของศูนย์ติดตามสถานการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนมีดังนี้ หากมีการจัดการชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่รวมทั้งการกระทำผิดกฎหมายของกลุ่มมวลชนที่ออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวเมื่อผู้รับแจ้งตามพรบการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อนุญาตให้จัดการชุมนุมได้ให้หัวหน้าสถานีตำรวจแห่งท้องที่ที่มีการชุมนุมสาธารณะซึ่งเป็นเจ้าพนักงานดูแลการชุมนุมสาธารณะแจ้งพนักงานฝ่ายปกครองหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งท้องถิ่นที่มีการชุมนุมสาธารณะหรือหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของรัฐหรือเอกชนในท้องที่นั้นทราบและแจ้งให้ฝ่ายเลขานุการคณะทำงานศูนย์ติดตามสถานการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนทราบ เพื่อกำหนดจัดการประชุมติดตามสถานการณ์ต่อไป ทั้งนี้เมื่อได้รับแจ้งการชุมนุมให้ศูนย์ติดตามสถานการณ์การชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนจัดให้มีการประชุมโดยด่วนเพื่อปรึกษาหารือและบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาการชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนในพื้นที่สรุปสถานการณ์รายงานผู้บังคับบัญชาทราบอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่เรา บอกทุกคนห้ามดัน ใช้สันติวิธีตลอด แล้วดูพวกมันทำกับประชาชน
ดิฉันนางสาวเพียรทองเฉลิมแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาด
ตำบลม่วงลาดจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ท่าน้ำลำน้ำชีหน้าวัดโพธิ์ศรีทองบ้านม่วงลาด ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด นายสมชัยคล้ายทับทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าและส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยมีนายอานพศรีบุญลือ นายอำเภอจังหาร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่ใกล้เคียง ตลอดจนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมาก นางสาวเพียรทองเฉลิมแสน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาด กล่าวว่า สืบเนื่องจากชาวตำบลม่วงลาด เป็นตำบลที่ตั้งติดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชี จึงมีวิถีชีวิตและการดำเนินชีวิตผูกพันอยู่กับสายน้ำ จึงมีการจัดงานประเพณีการแข่งขันเรือที่ชาวบ้านเรียกว่า สวงเฮือ มาแล้วเกือบร้อยปี ถือเป็นประเพณีที่ชาวตำบลม่วงลาด มีความภาคภูมิใจมายาวนาน ต่อมาคณะกรรมการจัดงานได้มีการพัฒนาปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันเรือยาว ให้มีความน่าสนใจหลากหลาย ในการสืบสานวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม สร้างความรัก ความสามัคคีให้แก่ประชาชน และมีการรณรงค์จัดงานประเพณีปลอดเหล้า สำหรับการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวปลอดเหล้าและส่งเสริมการท่องเที่ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้มีเรือที่มีชื่อเสียงจากค่ายต่างๆ ทั้งในจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียง ส่งเรือเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยเกียรติยศ ซึ่งการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้เกิดขึ้นในชุมชนแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีกิจกรรมสนุกสนานรื่นเริงร่วมกัน ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการปลูกข้าวนาปลัง หรืออาชีพอื่นๆ เป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่งานประเพณีของชาวตำบลม่วงลาด และสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในตำบลม่วงลาด และการส่งเสริมการออกกำลังกายของประชาชนด้วย
ท่านรองเทพมงคลมีเจ้าพ่อเมืองแสนกับเจ้าพ่ออะไรนะครับ หลวงปู่ดอนปู่ตาสร้างทองครับ เจ้าพ่อเมือง สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็ร่องน้ำน้ำเงินนะครับเพชรนาคานะครับ
เจอกับใครไม่เจอกับเจอกับธิดาคำ
ธิดาคำพิวโอ้โหจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับธิดาคำพิว พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพตอนนี้ หายใจเบาๆเก้า เฮ้เจ้าเจ้าโอ้โหครับสวยงามครับ บ้านอ้างเสียอ้างสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ คือการแค่นะ พบกับ อีงางลอยฟ้า โอ้โห อีงาง
หัวโผล่มาแล้วหัวโผล่มาแล้ว
ฝั่งรถน้ำแดงไม่เจอกันที่ไหน
โย่ โย่
แกงแท็กซี่เรือจาก
โย่
ยอดน้องขาตำบลจีอำเภอคลองใจจังหวัดเชียงนำโดย
โย่ โย่ โย่
สิริยพันธ์
โย่
บ้าน
อีงางหนีแล้วอีงางหนีแล้วเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ลอยลง หนี หนี อีงางอีงางหนีหนีรอดไม่รอด หนี ต้องถามเจ้าหน้าที่ หนี นี่ครับมาจะเอาเอา โอ้ย มาจากบ้าน ว้าว ว่าแล้ว โอ้ย
นิดแกและชี
เอ้
นิดรถน้ำเงิน
yes
ยิงงานยังไงขนาดไหนยิงงานจี้มายิงงานจี้มายิงงานจี้มา
yes โอ้ เอา เอา
จี้หนี
เอา
จี้หนีมาแล้วหนีมาแล้ว
เอา โอ้ยทูที่งานกาแล็กซี่กาแล็กซี่งานอีงานกาแล็กซี่กาแล็กซี่งานกาแล็กซี่งานอีงานกาแล็กซี่กาแล็กซี่งานอีงานกาแล็กซี่อีงานกาแล็กซี่แล้วก็ รวดเข้าเส้นชัย สุดสุด